สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ กำลังจะ มุ่งหน้าไปที่อำเภอหนองเสือ ใช่ไหมเขาบอกว่าหนองเสือ นะครับ พาเจ้า ฮีโน่ เจ็ด อี นะครับ ไปที่บ้านพี่เก่งครับเอาไปจอดไว้บ้านพี่เก่งก่อนนะครับคันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่งข้างหลังนะครับนี่ เจ็ด อี หัวแฉบครับคันนี้ ให้อ้วนขับ สีขาวอันนี้เต้กับยองนะครับขับ คันนี้จะเอาไปไว้น้อง อ่าธัญญะครับบ้านพี่เก่งแต่อีกคันนี้จะเอาไปใส่ผ้าใบก็บ้านพี่เก่งนะครับ ใส่ผ้าใบ ใส่ บันไดเลด หลังคา นะครับแล้วก็แก้มเลดกระจังนะครับเต็มหลังรถเลยครับของ นะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง เต็มครับ ของนะครับ เต็มหลังรถตู้เลยเตรียมมาหมดแล้ว นะครับเบาะเบอะห่อหุ้มอะไรก็เตรียมมาหมดครับ เต้น่าจะจำทางได้อยู่นะ นี่ครับคันนี้สวยนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับคันนี้ วิ่งดีซะด้วยครับ ข้างหลัง จะให้อ้วนขึ้นข้างหน้าอยู่ นี่เต้เลี้ยเต้จำได้ครับเต้จำได้ โอ้เหยียบเบรกอ้าวเหยียบเบรกปุ๊บ ไปเลี้ยวข้างหน้าก็ได้มั้งมันไม่ใช่ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตรงไปอย่างเดียวเลย
ข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหน้านู่น เอา ไปไหนอะ เอาเต้ไปไหนเต้ มึงไปไหนเนี่ย
ถนนชำรุดได้นะนะ
โปรดเลี่ยงเอา เอาไปก็ไปวะมึงพา เอาอย่างวะ เอา เต้มึงหลงหรือเปล่าเต้
มันให้ตรงไปอย่างเดียว
เอา เต้หลงซะแล้วครับนั่น
มันให้ตรงไปอย่างเดียว
มันไม่มีทางไปแล้วเข้าไปทำไมในเนี้ย
เออก็มันมัน
เอาแล้ว
ตรงตรงอย่างเดียวแม่
เอ้ยตายเลยกู มากลับรถทุกคันเลยทีนี้เอา
เขาให้ตรงอย่างเดียวไปก่อนน้องน้องเสีย
เออ เต้เนาะ <laughs> ดูดิมันไปไม่ได้ ตายแล้ว อ่ะกลับลำกลับลำทุกคน กลับลำครับทุกคนครับ นี่ครับคันที่จะเอาไปส่งพะเยานะครับ เอา ไปอ้วนออกก่อน นี่ครับ เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอน แต่ตอนนี้เราก็ทั้งหิวข้าวทั้งหลงทางครับ เราจะมาตามบอกว่าจะไปไหนนี่ ที่จริงมันหนองเสือยี่สิบโลมันตรงไปอะถูกแล้ว แล้วไปเลี้ยวข้างหน้านู้นเลย อันนี้ไปอีก พี่เก่งหัวเราะแน่ <laughs> มาตั้งแต่ แต่เต้ก็เพิ่งมาไม่กี่รอบนะ เพิ่งจะเคยมาบ้านพี่เก่งครั้งเดียวเองมั้ง
มาวันไหน
นี่ นี่แหละตรงเนี้ยถูกแล้ว เนี่ยถูกแล้วตรงเนี้ย เมื่อกี้เลี้ยวผิด อันเนี้ยถูกสุดๆเลยแหละ ที่จริงมันก็ได้อยู่ แต่ถ้าสะพานมันไม่พังอะเมื่อกี้นี่ นี่ครับ รังสิตนครนายกหนองเสือ นะครับ วิ่งดีนะครับ ไปแล้ว ริ้ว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 ไปแล้ว มีทะเบียนพร้อมครับ ทั้งสองคันเลย นะครับ ทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับ มีป้ายทะเบียนป้าย ทุกอย่างนะครับ ไอ้ตัวเองเอามาดูที่ทะเบียนมันอ่ะ นี่ให้เจมเปิดให้ดูนะครับ อยู่ไหนล่ะ มีครบทั้งสองเลยนะครับ นี่ ซื้อแล้วก็ได้คู่มือได้ทะเบียนพร้อมโอนครับ แจ้งมเจ็ดเก้าเอาไว้แล้วนะครับ ไปจังหวัดไหนก็แจ้งลงจังหวัดนั้นแหละครับ
ว่าล่ะ
นี่ครับ เออ นั่นแหละ ได้หมดแล้วครับ นี่ นะครับ ทั้งสองคันเลย นะครับ คันลูกค้าพะเยานี่ก็ พร้อมโอนเลยครับผม ก็โอนได้เลย นะครับ ส่วนคันนี้ก็เอาไปต่อกระบะ นะครับ กระบะสเปคเนี่ยผมจะต่อเอาไว้สัก สามเมตรหกสิบนะครับคันนี้สามเมตรหกสิบ นะสเปคยาว ความกว้างก็มาตรฐานครับ เสาก็เก้าสิบเซน ระแนงสามไม้นะครับฝาข้างห้าสิบห้านะครับน่ารักน่ารักนะครับเหมือนคุณแผน นะ แต่ไม่แน่อาจจะเอาระแนงแค่สองไม้นะ มันน่ารักดีครับเห็นคุณแผนนะครับ เอาไว้ใช้สักคันถ้าไม่มีใครซื้อก็จะเอาไว้ใช้สักคันครับมันน่ารักดีครับ วิ่งดีด้วยนะครับคันนี้ อันนี้ อันนี้ทะเบียนมันบัง กระโดดตั้ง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  <laughs> เอา แมงเยอะครับมาเมื่อคืน ไฟท้ายก็ไม่ออกแล้วครับเนี่ยน่าจะไม่ออกนะเมื่อกี้ก็ มัวมัว น่าจะหลอด มันกระแทกเนาะหลอดมันดึงดึงดังดังดึงดึงดังดังอะไรของมันในนั้นแหละ ครับ ยังไม่กินข้าวเช้านะครับต้องให้ เครดิตกับลูกน้องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้วน ดัมซิ่งนะครับเต้ตามสั่ง นะครับแล้วก็ ยองยองนะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆทุกคนที่ช่วยนะครับ ถ้าผม ได้ดีวันไหนผมจะไม่ลืมเลยนะครับน้องๆนะครับ เออ ได้ยินเสียงพูดตื่นแล้วเว้ย ตื่นแล้ว ไอตัวเหม็น
ตัวแสบดัง
ซอสแสบดากไปไปนั่งน้ำจิ้มมะม่วงอ่ะซอสแสบดากไหมล่ะมันชบา ไปนั่งน้ำอู้ไปแล้วเต้ไปแล้วป๊าดแรงดีตัว แปลกนะครับเต้เนี่ย เวลาขับตามหลังผมเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบแต่เวลานำหน้านี่เป็นร้อยครับ
ดังมันถูกแล้ว
ระวังด้วยถนนเส้นนี้มันกระโดด ไม่มีกระบะด้วย
อันนี้บ่ดื้อ ผู้ดีอยู่นิ่งๆ
วิ่งดีนะครับเครื่องสวยด้วยครับคันนี้ เดี๋ยวจะเอาไป เอาไว้บ้านพี่เก่งก่อนครับ กลับมาจากพะเยาก็จะเอาไปส่งที่อู่ต่อเลยนะครับเข้าอู่ต่อเลย ให้เขาต่อให้พร้อมครับ ไม่รีรอครับ
คนหารถเยอะ
เพราะว่า คนหารถเยอะมากครับถ้าไม่จองก็ไม่ได้ละครับผม รอจังหวะก็รอไปครับรถคันนี้เนี่ย เกียร์ถอยช้ามากนะครับนี่ เป็นเกียร์ช้าทั้งสองคันเลย นะ เกียร์หนึ่งเกียร์ถอยนี่สุดยอดครับไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับใช้เฟืองตัวนี้ได้เลยครับ วิ่งดีหลังถนนแล้วก็ เกียร์ก็ ช้าเฟืองท้ายก็น่าจะวิ่งได้ครับ
ผู้ดีมันบ่ดื้อวะ
ใช้ความเร็วอยู่ประมาณแปดสิบนะครับ
เออ
แปดสิบ
ผู้ดีมันบ่ดื้อ
นี่นะ น้องชบา น้องชบา ว่าละหิวหรือเปล่าลูกหิวหรือเปล่า นะหิวหรือเปล่า รับตามุยมุยคือแต่ดอก
ถือแอร์ถืออะ
อ่า ถามว่าหิวหรือเปล่านี่ใส่บาตรอย่าถามพระมันว่า นี่ครับ
มีไฟแนนซ์เลย
มีไฟแนนซ์ก็มีนะครับรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินติดล้อ นะครับสินสีมานะครับแล้วก็อะไรอีกอันนึง เยอะนะครับไฟแนนซ์หามาเองก็ได้ครับ
เอา
สมมติบางคนนะครับ มีรถอยู่บ้านแล้วคันหนึ่งนะครับ ก็เอารถ ก็เอารถคันที่บ้านของท่านนะครับ ไปเข้าไฟแนนซ์ก็ได้ครับ สมมติว่ามีเงินสดอยู่ในมือเนี่ยห้าแสน นะ อยากจะเข้าไฟแนนซ์ที่เหลือนะครับ ก็ได้ครับคันนี้ก็ถ้าแต่งให้เลยก็แปดแสนสองหมื่นบาทนะครับ สไตล์เจ้าขุนแผนนะครับคันนี้ แต่งให้เลย นะ ล้อชุบ อะไรก็จัดจัดให้ครับ กระบะก็ต่อที่ ดีที่สุดนะครับให้ครับ การทำทรงทำสีก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับเรื่องกระบงกระบะ แล้วก็เรื่องชุดแต่งก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ได้เหมือนเหมือนกัน นะ คันนี้ถ้าทำสีเสร็จแล้วน่าจะได้ไปเก็บงานอยู่ที่โกดังผมนะ เอากลับไปเก็บงานที่บ้านครับคันนี้ วัดหนองโลงตรงอย่างเดียวนะเต้เด้อ ตรงนะเต้ตรง ตรงตรงตรง ตรงตรงเออตรงไอ้น้องตรงมึงจะเลี้ยวอีก ถ้าอยากจะดูความน่ารักของน้องชบาก็ดูที่ช่อง เพจนะครับเพจ เจ เอ็ม สระอีจอจานไมตรี สระแอออ่างมอม้าครับ เจ เอ็ม ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปลงในเพจนะครับ นะ ถ่ายวิดีโอถ่ายตีกันขากันกันอยู่เนี่ยแหละสองคนสองตัว <laughs> หนึ่งตัวกับหนึ่งคนนะครับ ยังไม่มีใครได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยเนี่ยไปถึงตั้งแต่เมื่อเช้าตีห้าหรือเปล่า แล้วก็ไปรอเขาลูกน้องเขาทำงานแล้วก็ กว่าจะโอ้โหกว่าจะสับยางกว่าจะ หลายอย่างครับ กว่าจะได้ออกมาข้าวก็ยังไม่กินนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงครับ นะครับ เออไม่ใช่เที่ยงตรงเที่ยงสิบสองนาที อย่างว่าแหละครับต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ ช่วยเหลือ นะ เดี๋ยวพี่จะพาให้พวกเองมีตังค์เว้ย นะถ้าพี่อยู่ได้พวกเองก็อยู่ได้ ถ้าพี่ไป ไม่รอดพวกเองก็ไม่มีงานทำแล้ววะ นะ ถ้าช่วยพี่วันนี้วันหน้าพวกเองก็สบาย มีงานทำตลอดปี นะครับ ไม่ว่าจะวิ่งดินไม่ว่าจะทำรถไม่ว่าจะไปด้วยกันอย่างนี้แหละได้เที่ยวทุกทั่วประเทศแน่นอน นะครับถ้าขยันพอก็จะซื้อ สไลด์ให้สักคัน นะครับวิ่งส่งเลย ทั่วประเทศ <laughs> หลวงพ่อกับข้าวแห้งดิ เคยได้ยินนิทานเรื่องหลวงพ่อกับข้าวแห้งไหม <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยอ่านอนาคตไว้ก่อนแล้วนะครับอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้ความกรุณาเมตตานะครับผมมาตลอดนะครับ ผมจะไม่ทำให้ทุกท่านต้องผิดหวังนะครับในตัวผม ล้มก็ต้องลุกครับทุกคนต้องมีวันล้มนะครับล้มขึ้นมาก็ลุกขึ้นมาอีกครับ ล้มล้มลงวันไหนก็ลุกขึ้นมาอีกแต่คำว่าลุกขึ้นมาเนี่ยต้องทำให้มันดีกว่าที่ล้มไปนะครับ ล้มสิบครั้งก็ยังไม่นับว่าแพ้นะครับตราบใดที่เรายังลุกได้อยู่ นะยังมีลมหายใจก็ต้องกำกำปั้น นะครับกัดฟัน นะครับกัดแขวยุ่มดักภาษาอีสาน ลุกขึ้นมาฝ่าฟันกับอุปสรรคนั้นๆนะครับถ้าเรายังมีมือมีตีน อย่าได้นิ่งดูดายนะครับ ให้ดูคนที่เขาไม่มีเหมือนเรานะครับบางคนเกิดมาใจมันไปแต่ร่างกายก็ไม่ไปนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคน ที่ทำงาน โรงงาน เป็นยามขับรถรับจ้างขับรถวิ่งโรงงานขับรถแท็กซี่วินมอไซค์หรือว่าอยู่บ้านนะครับตกงานอะไรก็เป็นกำลังใจให้หมดนะครับ จะทำสิ่งดีๆ ไปเรื่อยๆนะ ไม่เบียดเบียนใครครับผม อยู่แต่พอตัวนะ นะครับ ถ้าใครมาเบียดเบียนก็ไม่ว่าครับผมแล้วแต่เขา เราก็อยู่ของเราแค่นี้เนาะ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ